สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมต่อนะครับ Hello Tokky นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาเปลี่ยนสาย หินเจียร์นะครับ หรือลูกหมูกันนะครับ ขนาด 4 นิ้วนะฮะ ก็ ตอนนี้สายที่ผมใช้เนี่ยมันเปื่อยแล้วนะครับ มันเปื่อยแล้วนะฮะ สายมันเปื่อยอยู่ดีๆ มันก็เปื่อยของมันเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะใช้มาหลายปีแล้ว ผมจำไม่ได้ว่ากี่ปี แล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาละนะครับ ก็สั่งในร้านค้า Shopee Lazada นะครับ ประมาณนี้นะ สายนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะ ผมดูละขนาดนะครับ ขนาดมันจะเป็น2 คูณ 1นะครับ แต่ความยาวใน3 เมตร 2 ก็คือ 2 ไส้นะครับ เป็นแบบนี้นะ 2 ไส้นะครับ คูณ 1 ก็คือความโตของไส้ทองแดงตรงนี้นะครับก็ลองดูเอานะครับเพื่อนๆนะครับ จะซื้อไซส์ตามผมเลยก็ได้นะครับ2 คูณ 1นะ ความยาว 3 เมตรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดน็อตกันนะครับน็อตที่ผมดูเนี่ยของตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ stanley นะครับ ก็จะมี 3 ตัวนะครับ ตอนแรกผมก็ดูเอ๊ะจะถอดยังไง นะครับ ก็ มันน่าจะถอดตรงนี้ออกได้นะครับน็อตมันมี 3 ตัวนะครับ มีตำแหน่งนี้นะครับ ด้านข้าง 2 ตัว แล้วก็ด้านหลังแบบตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราถอดกัน เลยเนาะ โอเค นี่ถอดน็อตแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ จะดึงออกได้นะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกมาแบบนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็จะเห็นด้านในนะครับ ด้านในเป็นแบบนี้ นะก็จะมีขั้วเห็นไหมครับ จะมีขั้ว ของมันอยู่ขั้วสายนะครับสองข้างนะครับสองข้างตรงนี้นะสองข้างครับ ขั้วสายสองข้างนะฮะ ก็ปัดฝุ่นหน่อยนะฮะ นี่ผมยังไม่เคยถอดนะครับ เพิ่งเคยถอดครั้งแรกนะ โอเค อันตอนแรกเดี๋ยวถอดที่มันล็อกสายตรงนี้ออกก่อนเนาะ โอเคนะครับ ถอดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค ฝุ่นเยอะมากนะครับ เพิ่งเคยถอดด้วยครั้งแรกเลย ต่อไปเราจะถอดตัวสายที่อยู่ ในร่องนี้นะครับสองตัวนะขั้วนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นก้านสวิตช์ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นก้านสวิตช์แบบนี้นะครับ แต่ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าผมจะต้องถอดก้านสวิตช์หรือเปล่าจนผมถึงจะถอดสายได้นะครับ ผมรู้ละทีนี้นะครับ เราแค่คลายน็อตออกเฉยๆนะครับ เพราะว่า ตัว สายเนี่ย มันเป็นลักษณะ เป็นซ่อมนะครับเป็นผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันจะเป็นง่ามแบบนี้นะครับเป็นง่ามแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็แค่ คลายน็อตขึ้นเฉยๆนะครับไม่ต้องเอาออกหมดนะครับ โอเค นี่แบบนี้นะครับแบบนี้นะ โอเค นี่เราก็จะดึงออกได้ละเป็นหางปลาไหมเขาน่าจะเรียกว่าหางปลา โอเค ตอนนี้สายหลุดออกมาแล้วนะครับเรียบร้อย ดึงออก นี่สายเก่านะครับไม่ใช้แล้วนะครับ ทีนี้เปลี่ยนเป็นสายใหม่แต่สายใหม่เนี่ยปัญหาก็คือ ผมซื้อมาแบบที่มันเป็นวงแบบนี้นะครับเป็นวง แบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่านะ อย่าลืมใส่ตัวนี้นะครับใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ โอเคเรียบร้อย นะครับมันสายนี่มันจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรโอเค ครับผมทีนี้สายเดิมๆมันเป็นแบบ หางปลาใช่ไหมแต่ตัวนี้มันเป็นกลมๆนะครับเราอาจจะต้องตัดออกนะครับตัดปลายออกนะครับให้ปลายมันเปิดนะครับ โอเคนี่ใส่ได้ละ ตัดเยอะๆเลยนะครับตัดเยอะๆเลยให้มันเหลือแค่เล็กๆเลยนะฮะ ให้พอใส่เข้าไป ในรูเก่าได้นะครับเนี่ยใส่ได้ละ โอเคนี่ใส่ได้แล้วนะครับทะลุออกมาแล้ว สองข้างนะครับแล้วก็ทำการใส่เข้าแทนที่น็อตนะครับน็อตตรงนี้เข้าไปนะฮะ เหมือนเดิมนะครับอาจจะต้องง้างให้มันอ้านิดนึงนะครับ โอเคโอ้ยกว่าจะเข้านะฮะ โอเค อันนี้เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วปุ๊บแล้วก็ ขันน็อตล็อกได้เลยนะครับ โอเค นะโอเคตอนนี้ใส่ เรียบร้อยนะครับผมใส่อันนี้ละเรียบร้อยนะครับสองข้างนะครับ ดูให้เรียบร้อยนะครับอย่างอื่นเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรมันเนาะ เราแค่ถอดสปริงตัวนี้ออกเฉยๆนะฮะก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ ใส่สปริงเข้าไปนะครับเหมือนเดิมให้มัน เหมือนเดิมมันนะครับที่รื้อมานะครับโอเค อันนี้เราก็จะประกอบตัว ท้ายเครื่องนะครับให้เรียบร้อยนะฮะ ต้องล็อกสายไว้ก่อนเนาะ
ทำงานแล้วเหรอ เฮ้ยตัวนี้น่ารักกว่าตัวเล็ก
โอเคนะครับเรียบร้อย แล้วก็ประกอบเข้านะครับ โอเค ร้อย ใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับใส่น็อต โอเคอย่างอื่นโอเคนะครับเรียบร้อยละเดี๋ยวเราลอง เทสกันเนาะว่า มันใช้ได้หรือเปล่านะครับสายที่ซื้อมานะครับ3 เมตรนี่ยาวๆกันไปเลย ก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆเนาะเผื่อใครที่อยากจะเปลี่ยนสายลูกหมูเองนะครับลูกหมูหินเจียเนี่ย4 นิ้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าถอดยังไงข้างในมันเป็นแบบไหนแล้วก็ต้องซื้อสายแบบไหน นะครับก็เป็น ตัวอย่างละกันนะครับตัวนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับหลายๆท่านเนาะยังไงใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง Hello Tokky ไว้ให้ด้วยละกันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ